วิธีผูกบัญชีนะครับกับ App Store บน iOS นะครับ ก็ไปที่ App Store เลย แล้วก็เข้าตรง ID เรานะครับ จากนั้นเข้าตรง ID เราอีกรอบหนึ่งนะที่มีอีเมลนี่แหละครับ ด้านบนของ Game Center นะ คลิกเข้าไปเลยนะ นี่ใช่ไหม แล้วเราก็จัดการวิธีการชำระเงินครับ กดตรงนั้นเลย ใช้สำหรับเติมเกมอะนะ แล้วเราก็เลือกเพิ่มวิธีชำระเงินครับ ของผมผูกไว้กับ True Money นะนี่ใครจะเอาโทรศัพท์ก็ได้ครับ Shopee Pay ก็ได้หรือ True Money Wallet ก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่เลยนะ แค่นี้เอง แต่ถ้าเลือกโทรศัพท์มือถือก็สามารถเลือกได้ครับว่าจะใส่เบอร์อะไรนะมันจะมีให้เลือกว่าเบอร์ที่เราใส่ในเครื่องไหมหรือว่าเบอร์เลขหมายอื่นนะครับ ถ้าเราเลือกเสร็จก็กดเสร็จสิ้นได้เลยนะครับ มันก็จะมี SMS มาก่อนนะ ถ้าใครใช้โทรศัพท์นะครับ แจ้งเตือนมา ก็ประมาณนี้ครับ ลองดูนะ